ค่ะเข้ามาในช่วงสุดท้ายนี้นะคะ พูดคุยกับคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมเช่นเคยค่ะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสนธิยานคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิตดีคุณยุคน
ครับ
ก็ ขณะนี้เนี่ยนะครับ กระแสข่าว เรื่องการวิเคราะห์ว่าอะไรจะเป็นอะไรในทางการเมืองต่อไปในหลังการเลือกตั้งเนี่ย ก็เริ่มออกมาทีนะครับ
อืม
ล่าสุด พันตำรวจโททักษิณชินวัตรทวิตเตอร์นะครับว่าสังคมไทยเนี่ยควรก้าวข้ามความรุนแรง
อืม
ครับ
ผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนปรารถนา ที่อยากจะ ก้าวข้ามไปนะครับ แต่ การที่จะก้าวข้ามไปได้นั้นนะครับเราต้องกลับมาดูว่าความรุนแรงที่เป็นอยู่เนี่ยเกิดจากอะไรก่อนในปัจจุบัน การชุมนุมประท้วง ไม่ใช่ความรุนแรง ถ้าการชุมนุมประท้วง ถูกตีความหมายหรือถูกแปลความหมายเป็นการความรุนแรงเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายต่อระบบประชาธิปไตยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรประชาชนประชาธิปไตยเสื้อหลากสีหรือประชาชนที่ไหนหรือแม้แต่คนเสื้อแดง
ค่ะ
ที่ชุมนุม ไอ้นั่นไม่ใช่ความรุนแรง
อืม
สิทธิแห่งการชุมนุมจะต้องพึงบังเกิดขึ้นได้นะครับมีชาวบ้านชาวช่องพี่น้อง เอ่อตามชุมชนตามท้องถิ่นห่างไกลตามต่างจังหวัด มีการชุมนุมประท้วงกันอยู่เลยนะเมื่อจะมีโรงงานไปตั้งในพื้นที่ ของตัวเองเหมือนเสมือนหนึ่งเป็นการคุกคาม ต่อสิ่งสภาพแวดล้อม หรือไปคุกคามชุมชนแล้วชาวบ้านชาวช่องก็ชุมนุมประท้วง
ครับ
เพราะฉะนั้นผมจึงยืนยันว่า เรื่องของ การชุมนุมไม่ใช่ความรุนแรง
ค่ะ
แต่ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไร เกิดขึ้นเพราะผู้ชุมนุมบางส่วนนะครับ ทำการคุกคาม โดยแกนนำบนเวทีปลุกเร้าให้เกิด เช่น ไปทุบรถนายกรัฐมนตรี นะครับ
อืม
จุดระเบิดเผา บ้านเผาเมือง และท้ายสุดก็ถึงขั้น การใช้กองกำลังติดอาวุธ นั่นแหละครับคือความรุนแรงที่เกิดขึ้นและความรุนแรงที่เกิดขึ้นนี้นะครับ จะต้องพิจารณาว่า เกิดขึ้นเพราะแกนนำ กลุ่มผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงเนี่ย เป็นคนสร้างบรรยากาศนี้เกิดขึ้นหรือไม่เผามันครับพี่น้องเผาตกใจและเผา มีกองกำลังติดอาวุธเกิดขึ้นแล้วครับอย่างโน้นอย่างนี้เนี่ยครับ ทั้งหมดเนี่ยนะเป็นลูกน้องบริวารเครือข่ายคุณทักษิณทั้งสิ้น เพราะหนักคุณทักษิณจะก้าวพ้นความรุนแรง เหมือนว่าเนี่ยนะครับ ง่าย
ค่ะ
หยุด จ่ายเงินและก็สั่งห้ามลูกน้องตัวเองเสีย
ครับ
นะครับ ความรุนแรงก็จะบรรเทาเบาบาง การชุมนุม ก็เป็นไปตามชุมนุมตามภาวะธรรมชาติ อย่าไปข่มคุกคามข่มขู่อย่าคิดว่าเมื่อกลายเป็นม็อบเป็นคนจำนวนมากแล้วกฎหมู่มันอยู่เหนือกฎหมาย อย่าทำแบบนั้น อย่าทำให้ชาวบ้านก็เดือดร้อน นั่นมันเป็น เรื่องที่จะต้อง พิจารณา ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ เมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะมีแรงข่าว โยนผลมาทาง เอส เอ็ม เอส ก็บอกว่า
อืม
ปัด นะ ไม่เจรจาทักษิณนะครับ อันนี้ว่าจะเป็นข่าวที่ฟังดูแล้วมาตัดรอนกันหรือว่าอย่างไร นะผบ.ทบ.ไม่ปรองดองหรืออย่างไร ผมเนี่ยจะเรียนให้ว่าเวลาพูดเรื่องระหว่างคุณทักษิณนะครับ กับทหารหรือผบ.ทบ.เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการยกไปถามของผู้สื่อข่าว หรือไม่เนี่ยนะครับ เวลาแปลความแปลความหมายเนี่ย ก็ต้องเข้าใจนะ ก็ยังไม่มีความจำเป็นอะไรในทางการเมือง ที่ จะทำให้เนี่ยท่านผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยต้องไปเจรจาคุณทักษิณ
อืม
ครับ
หรือท้ายสุดคุณทักษิณยอมรับ ว่าตัวเองเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวเองเป็นผู้อยู่เบื้องหลังพรรคเพื่อไทยเป็นคนที่บงการทั้งหมดในพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นหากจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างหนึ่งอย่างใดขึ้น จึงเป็นเรื่องที่ผู้บัญชาการทหารบกกับพรรคเพื่อไทย ต้องมาเจรจาเคลียร์กัน ภาพข้างนอกคุณทักษิณก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ทำไมฮะ ประธานโทษครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะถ้าเป็นแบบนั้น ก็จะผิดกฎหมายเลือกตั้ง
อืม
สิ่งที่แสดงออกมาก็คือ ไม่ได้เป็น ถ้ามันไม่ได้เป็นเนี่ยนะ ภาพหรือกรอบที่ทำให้เกิดการเจรจา มันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ อ้าวมาดูว่าการเจรจาในทางลับอ้าวมาเจรจาในทางลับ ต้องกลับไปดูว่า กองทัพนะครับกับในทางการเมืองเหมือนกับสื่อรอยเตอร์เอาไปวิเคราะห์เนี่ยจึงเป็นที่มาของคำถามนะฮะ
อืม
ที่ทำให้ผู้สื่อข่าวไปถามผู้บัญชาการทหารบกและเป็นคำตอบของเมื่อเช้าเนี่ย รอยเตอร์ก็ไปวิเคราะห์ว่ายังไงก็ตามแต่เนี่ยนะ หากยิ่งลักษณ์จะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องมีการเจรจานะครับกับกองทัพเพื่อแล้วก็สัญญาว่าจะ ได้ไม่ไปยุ่งกับกองทัพ ความจริงเนี่ยนะกองทัพก็ได้สร้าง ระบบนะครับ ในระบบที่เราจะต้องเข้าใจก็คือกฎหมายเนี่ยนะครับ ที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องการโยกย้ายทหารเนี่ยนะครับ ระบุไว้ชัดว่าต้องเป็นไปตามที่ประชุม ของสภากลาโหม นะครับสภากลาโหมประกอบด้วย ผู้บัญชาการเหล่าทัพซึ่งสามเหล่าทัพคือบกเรืออากาศ บวกด้วยผู้บัญชาการทหารสูงสุด และปลัดกระทรวงกลาโหมอ่า บวกด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรัฐมนตรีช่วย
อืม ครับ
ว่าการกระทรวงกลาโหมเจ็ด เพราะในเรื่องการโยกย้ายในการดำเนินการต่างๆนะอันไม่เกี่ยวเรื่องงบประมาณการบริหารราชการนะ อันเป็นเรื่องกับกิจการภายในของกองทัพเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายการเมืองเนี่ยนะครับเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้ยากอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ก็เหมือนกับเรื่องของระบบของ ศาล เป็นเรื่องระบบที่มีคณะการชุดต่างๆเกิดขึ้นมานะ หรือแม้แต่เรื่องตำรวจนะที่มีกตรเนี่ยนะครับ ก็แบบเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดประเด็นอาจมีการแทรกแซงนะครับเหมือนเห็นไหมโยกย้ายตำรวจที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก่อนจะตั้งบตรเนี่ยโอ้ย สู้กันหลายละลอกสู้กันแล้ว สู้กันอีกเนี่ยนะครับ
อืม
นั่นก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายการเมืองเข้าใจยากเยอะเพราะยิ่งผมนะ ยิ่งแตะยากขึ้นมาเป็นสองเท่า
ครับ
นะครับแนวทางของการเจรจาหรือแนวทางสิ่งที่พยายามนำเสนอหรือการวิเคราะห์ต่างๆผมเชื่อนี่เป็นเรื่องที่ไม่สอดคล้องความจริงของในแง่ข่าวสารนะครับเพราะ
อืม
การเมืองช่วงนี้ก็ ดูต่อไปนะครับดูต่อไป ฝรั่งบอกว่าผบ.ทบ.นะ ดูท่าทีที่จะไม่เป็นมิตรกับเพื่อไทยนะครับ ก็นั่นเป็นแปลความผบ.ทบ.พูดแต่เพียงว่าอย่าไปเลือกพวกที่เกี่ยวข้องกับ พวกล้มเจ้านะครับ
อืม
นั่นจะเป็นท่าทีของผบ.ทบ.ไม่ได้
อืม
ระบุออกมาว่าเป็นพรรคหนึ่งพรรคใดหรือใครจะกินปูนร้อนท้องไอ้นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องไปว่าไปพิจารณากันครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณสุริยันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับก็พูดถึงท่าทีนะครับของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกนะครับซึ่งณขณะนี้ถ้านับตั้งแต่วันที่
อืม
สิบสี่ มิถุนายนเป็นต้นมานะครับที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้แถลงเปิดใจในหลายๆเรื่องนะครับ
ค่ะ
คำพูดของพลเอกประยุทธ์เนี่ยถูกนำไปวิเคราะห์ถูกนำไปตีความหมายต่างๆนานาแล้วแต่ว่าจะมองไปในทิศทางไหนบางส่วนมองเป็นเรื่องดีบางส่วนมองเป็นเรื่องไม่ดีอะไรก็ว่ากันไปนะครับนี่เป็นสถานการณ์ของบ้านเมืองนะครับที่ต้องเรียนย้ำแบบนี้นะครับว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เป็นทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องมีข้อมูลต้องฟังหูไว้หูนะครับต้องพิจารณาข่าวสารอย่างรอบด้านซึ่งผมเชื่อนะครับว่าทีนิวเปิดประเด็นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะรายงานข่าวสารในลักษณะดังกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนและคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับทั้งหมดนี้เป็นทีนิวเปิดประเด็นร้อนนะครับประจำวันพุธนะครับที่วันอังคารนะครับที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายน
อืม ค่ะ วันอังคาร ค่ะที่ยี่สิบเอ็ด
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ